ท่านผู้ชมครับที่ผมนั่งอยู่นี้นั่นก็คือแท็กซี่บินได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูด้านนอกกันหน่อยด้านในเนี่ยนั่งได้สองคนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่อยากไปเที่ยวกับแฟนหรืออะไรแบบเนี้ยชวนแฟนนั่งแท็กซี่บินไปเที่ยวได้นะเอออ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันหน่อย นะครับอันนี้เนี่ยสังเกตว่าผมเนี่ยมันคนตัวใหญ่เหมือนกันนะแต่ก็นั่งสบายพอสมควรครับ เจ้าตัวแท็กซี่บินได้อันนี้ชื่อว่า eHang สองหนึ่งหก ครับ มีมอเตอร์ทั้งหมด สิบหก ตัว อยากให้ทุกคนนึกภาพเหมือนโดรนถ่ายรูปอะครับ อันนี้เป็นเหมือนกันเลย และที่สำคัญมีแบตเตอรี่ สิบสอง ก้อน นั่นแปลว่าบินเนี่ยได้ระยะเวลาสั้นๆ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราสามารถที่จะบินสมมตินะ ไอคอนสยามข้ามไปแบบรถไฟฟ้าได้แบบง่ายดายมากเลยนะครับ และเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับว่าไม่มีคันโยกไม่มีอะไรเลย มีที่วางจออันเดียว นั่นแหละครับ นี่เป็นแท็กซี่ไร้คนขับด้วย มันจะไร้คนขับได้ยังไง ก็ต้องบอกครับว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเวลาที่เราขับโดรนนะครับ ขับโดรนเนี่ยเราก็จะมีเส้นทางที่เรากำหนดไว้ใช่ไหมฮะ อันนี้เนี่ยศูนย์ควบคุมเขาจะกำหนดเส้นทางเลยว่า อ๋อโอเค บินจากไอคอนสยามไปที่ บี ที เอส สะพานตากสิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรมากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีเซ็นเซอร์ มี จี พี เอส มีระบบต่างๆ นอกจากนี้ครับ นอกจากท่องเที่ยวเนี่ยจินตนาการต่อ อันนี้เนี่ยยานชื่อ eHang สองหนึ่งหก นะฮะ จินตนาการต่อว่าเอ๊ะแล้วมันจะใช้ในอุตสาหกรรมไหนบ้าง ก็ต้องบอกครับว่าอุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่แข่งกับเวลาใช่ไหมครับ ชีวิตความเป็นความตายเนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาเช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ยใช้จริงแล้วที่ประเทศจีนเขาบอกว่าใช้ส่งยานะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยสำหรับประเทศไทยน่าสนใจว่าเจ้าตัวนี้จะ ใช้จริงเมื่อไหร่นะครับ ผู้บริหารเขาบอกนะครับว่าอีกสักประมาณ ห้า ปีเนี่ยมาแน่ๆ และเดี๋ยวจะมีการทดลองใช้จริงในประเทศไทยด้วยว่าเอ๊ะ work แค่ไหนนะครับ เจอสภาพภูมิอากาศประเทศไทยเป็นอย่างไรครับ น่าสนใจมาก ส่วนสำหรับใครที่อยากมาทดลองนั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับ งานนี้จัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เท่านั้น สำหรับใครที่อยากมานะครับ ก็มาไม่ทันแล้วนะ แต่ดูคลิปเราไปก่อนนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เห็นแบบนี้แล้วน่าตื่นเต้นและอยากรอดูวันที่มันใช้จริงจริงๆครับอย่าลืมครับว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ครับ แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ ผ่านเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ